ลิเวอร์พูลเคยเสนอขอแลกตัวฮูเลียนอัลวาเรซเมื่อหลุยส์ดิอาซต้องการย้ายไปแมนซิตี้ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเคยเสนอขอแลกตัวฮูเลียนอัลวาเรซเมื่อหลุยส์ดิอาซได้ส่งสัญญาณว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปีที่แล้ว ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีข่าวลือที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เกี่ยวกับความสนใจระหว่างดิอาซและแมนซิตี้ซึ่งตอนนั้นแหล่งข่าวจากทั้งสองสโมสรได้ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว แต่เมื่อเวลาผ่านไปพอลจอยส์จาก The Times และคริสบัสคอมจาก The Telegraph ก็ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม มีรายงานว่าลิเวอร์พูลตระหนักได้ว่าดิอาซต้องการย้ายไปแมนซิตี้ไม่นานหลังจากที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ริชาร์ดฮิวจ์สและอาร์เนอร์สล็อตได้เริ่มงานร่วมกัน โดยดิอาซรู้สึกไม่สบายใจกับความสนใจจากซิตี้และลิเวอร์พูลได้โต้ตอบด้วยการแสดงความต้องการในตัวอัลวาเรซ คริสบัสคอมระบุว่า ทีมงานสรรหานักเตะได้เสนอว่าดิอาซอาจย้ายไปเอติฮัดสเตเดียมเพื่อแลกกับอัลวาเรซ แต่ซิตี้ตอบกลับว่าพวกเขาจะไม่ขายนักเตะให้กับทีมคู่แข่ง จากนั้นลิเวอร์พูลจึงใช้ท่าทีเดียวกัน และถอดดิอาซออกจากการเจรจาทันที ซึ่งหลังจากนั้นดิอาซก็มีฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขากับสโมสรก่อนจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ ในทางกลับกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ขายดาวยิงชาวอาร์เจนตินารายนี้ให้กับแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว 81.5 ล้านปอนด์ โดยเฟอร์นันโด ฮินดาโก เอเย่นต์ของนักเตะได้ออกมายืนยันภายหลังว่าลิเวอร์พูลเคยแสดงความสนใจในตัวอัลวาเรซจริง ๆ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ